สวัสดีนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็น วันปฐมนิเทศนะผมของ นักศึกษาน้องใหม่อย่างผมปีหนึ่งครับผมนะ ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของวันปฐมนิเทศของมหาวิทยาลัยนะผมเพราะว่ามันจะจัดเป็นตามคณะคณะคณะกัน ซึ่งผมอยู่นิเทศศาสตร์นะผมผมก็มาปฐมนิเทศวันนี้วันที่เจ็ดมิถุนายนนะผม ไป แต่ว่านะครับก็ ใส่ชุดนี้ไม่ได้นะผมต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ชุดนักศึกษาหล่อๆแน่นอนไปดูกัน นี่โยม เสร็จแล้วครับชุดนักศึกษาผมนี่เอง โอ้ บอกเลย มันก็ไม่ได้ใส่ได้ง่ายๆนะครับ ทั้งเนคไทแล้วก็เข็มขัดอีกโอ้โหยากจัง และตอนนี้นะผมก็กำลังเดินอยู่หน้า มหาลัยแล้วผมใกล้จะถึง นะครับตอนนี้ ว้าว มีนักศึกษาเตรียมมาปฐมนิเทศเยอะแยะเลยครับ โอ้ย ซึ่งตอนนี้อากาศโคตรร้อนเลย นี่ครับผมวันปฐมนิเทศตอนนี้ก็ คนเริ่มมากันเยอะแยะนะครับตอนนี้ คนก็กำลังรอเพื่อนกันอยู่ ผมก็ด้วยเลยเออ ผมก็ยังจำหน้าใครไม่ค่อยได้อะ ทำอะไรกันวะเนี่ยตรงนั้น ตอนนี้นะก็ถึงจุดลงทะเบียนกันแล้วผมเราไปลงทะเบียนกันข้างในกันก่อนครับไป ยังไงวะ
เขียนชื่อเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ
ข้างบนนะผม คืออะไรนะอ๋อโอเคโอเคโอเค
มาได้นะ ไปได้นะ
ไปไปไปมาเลย ว้าว เทศกันข้างบน มาชั้นสี่นะครับต่อไปไปชั้นห้ากันต่อ โอ้ย ดีนะครับเนี่ยที่มีไอ้ มันในเลื่อนอยู่อะ ไม่งั้นแล้วก็คงเดินเดินเดินกันหอบตายเลย โอ้เริ่มเย็นแล้วตรงนี้ ร้อนมาตั้งนาน มีกระเป๋าด้วยนี่กระเป๋า พอเรียนเสร็จ ดูสิมันจะเป็นยังไงกัน ยังไม่ถึงทีละครับ มีพนักงานมีพี่ก็เยอะแยะเลยโน่นมี ว้าว โอ้ โอ้นั่นครับผมนั่นเอง ว้าวเหมือนโรงหนังเนี่ย น้ำเปล่าผม ว้าวสุดยอดเลยครับผม โอ้เหมือนโรงหนังเลยเย็นสบาย โอ้อีเวนต์อยู่ Diamond Days โอ้สุดยอดเลย นั่งไหนดีอะ ฝั่งไหนพี่ เออนั่งไหนดี ตรงนี้ก็ได้ ไหนดี ไม่เหนือ นั่งไหนไป เชิญก่อนนะ นั่งไหนไหนนั่ง
โอเค ขอบคุณนะคะที่ตอบกันกำลังใจดีๆสำหรับพี่ในช่วงเช้ามากเลยค่ะ ไหนขอดูมือคนเรียน ซี เอ็น เอ็ม หน่อยได้ไหมทั้งฝั่งหนูและฝั่งนี้ อ่ะยก ซี เอ็น เอ็ม ค่ะ นี่ มาแล้ว ซี เอ็น เอ็ม มาแล้วนะคะใครที่มีเพื่อนยังไม่มา ตอนนี้รีบตามเพื่อนเลยค่ะ
ไปแล้ว
สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่ คณะนิเทศศาสตร์ทุกคนนะครับ ก็คณะนิเทศศาสตร์ตอนนี้เนี่ย ยินดีขอกล่าวคำยินดีคำต้อนรับทุกคนเลยเนาะที่เราได้มาเจอกันในวันปฐมนิเทศครั้งแรกนี้เนาะ ทำไมดูเงียบๆดูแบบว่าดูอื่นๆทุกคนดูยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ดี เอ็น เอ คณะนิเทศขออาจารย์ขอเสียงนิดนึงว่าให้มันดูรื่นเริงนิดนึงอ่ะขอเสียงหน่อยครับ โอเค
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อซีนนะคะรสิตาเหลืองวิไลเป็นตำแหน่งเลขาคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อปายค่ะ นิชาลีบุญมากค่ะ เป็นประธานสาขา ซี เอ็น เอ็ม หรือการสื่อสารและสื่อใหม่ค่ะ
ของขวัญจาก บัดดี้ เดี๋ยวเราจะสวัสดีน้องๆก่อนค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้ใครปิดไฟหรือเปล่าคะ เอาโอเคโอเคเดี๋ยวเราสวัสดีน้องๆก่อนดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ได้แบบนี้ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เรื่องแล้วอันเนี้ยไม่ได้พูดสักที
อะไรอย่างนี้ตลกหรือเปล่าคะน้องๆเมื่อกี้
ไม่
มอด้วยรับรองว่าใครพกกระเป๋ามาได้ของรางวัลกลับบ้านไปเต็มกระเป๋าแน่นอน
ถูกต้องนะครับขอให้สนุกนะกับรั้วมหาลัยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับ อยู่กับเพื่อนนะเพื่อนของเราจะอยู่กับพวกเราไปอีกสี่ปีนะครับ
ใช่ค่ะรับรองว่า
นะพากันเรียนกันเรียนด้วยกันนะฮะก็จะไม่เหงานะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตมหาลัยเนี่ยเป็นชีวิตที่ค่อนข้างสนุก แล้วก็อยากให้ใช้ให้เต็มที่ตอนนี้คือสี่ปีสุดท้ายในระบบการศึกษาแล้วนะฮะตามแต่ละสาขาเลยนะฮะอย่างของอ่าเรื่องการแสดงนะฮะเราจะไปรับประทานกันที่โรงอาหารนิเทศโอ้โหโรงอาหารนี้อร่อย
แน่นอนแน่นอนอย่างปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเจอกันที่ชั้นสามเนาะ
ถูกต้องนะครับ
ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงประมาณตอนเที่ยงแล้ว ซึ่งเราก็ได้ ประมาณสิบเอ็ดยี่สิบตอนนี้โอเค ซึ่งเราก็ได้มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วผมข้างในปฐมนิเทศกันเสร็จแล้วผมต่อไปเดี๋ยวตอนนี้ก็จะถึงคาบ ถึงเวลาตอนพักครับผมพักเที่ยง ให้ไปกินหาอาหารกินก่อนตอนเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายมีกิจกรรมกันต่อครับผมเป็นกิจกรรมของคณะแล้วก็พี่พบน้องครับ คนเยอะมากๆเลย นี่ ถึงข้างล่างแล้วผมข้างล่างก็จะมีการให้สแกน คิว อาร์ Code กันด้วยครับผม ว้าว เยอะมากเลยคน เด็กอินฟลูทางนี้นี่เอง สแกนตรงไหน คิว อาร์ Code ตีเด่น
เราฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ได้เลยนะ
ไปไหนกันครับเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราต้องตามพี่สตาฟเข้าไปครับผม ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเดินกันไปที่ไหน เราต้องเดินตามเขาไปก่อน นะ โอ้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ ดูเหมือนว่าใกล้จะถึงแล้วนะผมอยู่ข้างหน้านี้เอง เหมือนเป็นโรงอาหารเลยตรงนั้น โรงอาหาร หนึ่ง อืม สุดยอดมีโรงอาหารเยอะมากเลยที่นี่ หลงทางได้นะครับที่นี่ โอ้มีข้าวเลี้ยงด้วยเหรอครับเนี่ยว้าวนึกว่าต้องซื้อข้าวเองซะอีก นะครับตอนนี้ก็ประมาณตีสิบเอ็ดครึ่งแล้วผมมากินข้าวกันก่อนเลย นี่ของผม ข้าวหมูแดงครับผมมากินกันก่อน ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาเข้าห้องน้ำกัน เห็นว่าห้องน้ำมาทางนี้ จริงหรือเปล่าเรามาดูกัน อยู่ในห้องน้ำนี่เหรอห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่น่าจะสะอาดนะครับผม สะอาดอยู่นะต้องห่วงห้องน้ำที่นี่ โอ้ย โอ้ ลึกแล้วนี่ เมื่อกี้นะก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วตอนนี้ พี่สตาฟนะเขาก็ให้กลับมารออยู่ที่เดิมนะผม ตอนนี้ก็ยังมีบางคนยังกินข้าวยังไม่เสร็จทีนะผมบางคนก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วตอนนี้ เข้าห้องน้ำขับถ่ายพวกนี้ล้างมือล้างหน้า ล้างปากเออ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ใกล้ถึงตีสองแล้วผม ตอนบ่ายดูที่กิจกรรมจะเป็นยังไงอืม นั่นนะผม คนเดินข้ามทางม้าลายไปเข้าห้องน้ำที่ตึกนู้นนะผม โอ้รถตู้มหาวิทยาลัย และนี่คือ จุดที่ คณะนิเทศศาสตร์สาขาการสื่อสารและสื่อใหม่มานั่งรับประทานอาหารกันนะผมวันนี้ ซึ่งถือว่ามีเยอะมากเลยนะครับผม ยอดเลย เอาประกาศอะไรวะเนี่ยไม่ไม่ใช่ได้ยิน ว้าวร้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โอ้ คนก็เริ่มเอาข้าวอะไรมาทิ้งกันแล้วไม่ใช่เอาข้าวเอากล่องข้าวเอาข้าวที่เหลือๆมาทิ้งกันเออ ก็กินกันหมดแล้ว อันนี้เป็นของอีกสาขาหนึ่งนะครับแต่ว่า อืม